สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาดูต้นไม้ตอนเย็นๆก็คือจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะครับมาดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ต้นแรกนะครับเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ อันนี้ลอง ด้วยทรายนะครับโอ้ รากเยอะแล้วเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับอันนี้จากกระถาง3 นิ้วนะครับ จะไปเปลี่ยนใส่ 4 นิ้วเปลี่ยนใส่ 5 นิ้วนะครับ อันนี้ต้นที่2ครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเหมือนกันอึ๊บ โอ้รากครับ นี่รากเยอะแล้วนะครับ กำลังสวยเลยนะครับต้นนี้ ต้นที่2ต้นที่3เอาต้นไหนไปเปลี่ยนดี โอ้ต้นนี้หอยทากกินครับ ก็จะไปเปลี่ยนกระถาง อีกต้นที่3นะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็เป็นต้นที่ หลายคนนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็นำไปสะสมมาปลูก ประดับนะครับ อันนี้อึ๊บอึ๊บโอ้ รากเต็มต้นนี้มี3หน่อนะครับอยู่ในต้นเดียว นี่นะครับดูลายแล้วกัน ก็สวยครับ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนละเป็น4กระถางแล้ว ต้นเล็กๆนะครับ นี่ก็รออีกหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน กลุ่มแรกนะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นกระถาง เปลี่ยนใส่กระถาง5 นิ้วไปเลยตัวนี้นะครับ นี่ สวยนะครับแม่เขาติดชมพูนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดใครสนใจจะ นำไป เลี้ยงนะครับก็ ราคาอันนี้ 1,200 แล้วกันนะครับ 1,200 รวมส่งแล้วกัน ต้นนี้นะครับกระถาง อันนี้ต้นเล็ก ต้นนี้ก็ มี 5-6 ใบแล้วนะครับลายก็ สวย กำลังสวยนะครับใบใหม่ก็สวย ลายกระจายดี ต้นนี้ก็ 1,200เหมือนกันนะครับรวมส่ง ใครสนใจจะรับไว้ก็เอาเป็นต้นละ1,000รวมส่งนะครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้มี3หน่อนะครับอันนี้หน่อที่1หน่อที่2นะครับ และนี่หน่อที่3มี3หน่อ เอาละ ต้นนี้นะครับลายสวยๆแบบนี้ใครสนใจจะรับไป ปลูกดูแลก็ คิดนะครับ เอาเป็น 2,500 แล้วกันนะครับ 2,500 รวมส่งนะครับ อันนี้มี3หน่อเลย นะ ถือว่า เอาแบ่งปันแล้วกันนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นจันดำนะครับ เสน่ห์จันดำก็ต้นละ100รวมส่งนะครับ ก็จะมียางอินเดียนะครับยางอินเดียนี่ ดูนะครับ คงจะต้องเปลี่ยนกระถางกันแล้ว ดินแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ราคา ต้นละ100นะครับ ต้นละ100รวมส่ง มี3ต้นนะครับยางอินเดีย นี่ครับมี3ต้น100รวมส่ง ส่วนตัวนี้เป็นยางอินเดีย ด่างนะครับด่างชมพูนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่150รวมส่งนะครับ ยางอินเดียชมพูต้นนี้150รวมส่ง ต้นเล็กก็150รวมส่งครับ มีอยู่4ต้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยต้นที่3นี่นะครับ และต้นนี้ต้นที่4นะครับสีกำลังสวยเลย150รวมส่งทุกต้นเลย มาดูต่อไปครับเป็นพลูนะครับถางนะครับมี3กระถาง อันนี้ชุดนี้นะครับ ชุดที่1เนี่ย150รวมส่งไปเลย ครับ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็น ชุดที่2นะครับชุดที่2ชุดนี้สวยนะครับ ชุดนี้ คิดไป180รวมส่งนะครับอันนี้ คู่ที่3นี้นะครับคู่ที่3นี้ยาวหน่อย จะเป็นเขียว เอาเป็น150รวมส่งเหมือนกันนะครับมี3ชุด นี่นะครับ เป็นอีพีนะครับใบเขียวหน่อย นะครับใบเขียวหน่อยกระถางนี้ เอาไปกระถางละ 150นะครับ150รวมส่งไปเลยนะครับกระถางนี้ ไปดูกระถางที่2ครับ กระถางนี้ครับ กระถางนี้ เยอะมากเลยนะครับ กระถางนี้เอาเป็น ด่างกำลังสวย ถางนี้250รวมส่งครับ กระถางที่3ครับ ทางนี้ ใบด่างดีครับ กำลังมาสวยๆ กระถางนี้ก็250รวมส่งครับ อ้าวกระถางนี้ครับ ถางนี้มีออกมาด่าง บ้างนะครับเขียวเยอะหน่อยกระถางนี้เอาเป็น150รวมส่งครับกระถางที่3นี้ แล้วก็ยังมีฟาโรต้นเล็กนะครับฟาโรจากข้อนะครับ ฟาโรจากข้อ ต้นเล็กๆพวกนี้นะครับก็ อยู่ที่ต้นละ100รวมส่งครับต้นเล็กๆนะครับ100รวมส่ง หรือจะเป็น นี่นะครับ เอาถ้าใหญ่หน่อยนะครับใหญ่หน่อยกลุ่มนี้ก็จะเป็น150รวมส่งนะครับฟาโรต้นใหญ่หน่อยนะครับสูง30เซนและ30เซนแล้ว นะครับก็จะมี บอนนาไทยนะครับ หรือจะเป็นสตอมนะครับสตอมก็กระถางละ150รวมส่ง นะครับ ก็มี ฟาโลกระถางใหญ่นะครับ250รวมส่ง นะครับแล้วก็มี นี่นะครับ อิลัททิศนะครับ กระถางละ150รวมส่ง อันนี้เป็น อัฟฟินิตนะครับอัฟฟินิตก็กระถางละ150มีหลายกระถางนะครับ กระถางละ150รวมส่ง แล้วยังมี ตัวนี้เป็นโมจิโต้นะครับเป็นโมจิโต้ที่มาจากแม่ที่ใบ ด่าง ใบเขียวเลมอนนะครับต้นนี้เป็นลูกของต้นเขียวเลมอนต้นนี้ก็อยู่ที่250รวมส่งครับ อันนี้เป็นบอนนาไทยด่างนะครับบอนนาไทยด่างก็คือได้จากแม่ด่างสามสีนะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดใครติดตามคลิปตลอดนะครับก็จะรู้ว่าต้นนี้ก็แยกมานานแล้วนะครับใบ ใหม่มาก็จะออกเป็นด่างประมาณนี้นะครับ ดูรากนะครับรากนี้นะครับสูง โอ้สูงน่าจะ70 เซนได้แล้ว นะครับด่างสวยมากถ้าเกิดใครจะเอาไปเลี้ยงนะครับก็อยู่ที่ราคา 1,500 นะครับตัวนี้ เอา 1,500 แล้วกัน นะครับรวมส่งเลย ครับซึ่งมีอยู่ หลายต้นอยู่นะ ครับบอนนาไทยด่าง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ด่างไม่เยอะเท่าไหร่ ต้นนี้ อยู่ที่ 999 บาทรวมส่งครับ ก็ต้นนี้ ก็ คิดไปด้วยราคา 1,200 ครับ นี่นะครับมีไว้ลาวา ต้นละ 250 นะครับ ซันไลท์ต้นละ 150 นะครับ อันนี้เป็นฟาโรนะครับฟาโรจากปลายไหล ต้นนี้อยู่ที่ กระถางละ300 รวมส่งนะครับ ปลายไหล ตอนเย็นๆค่ำๆนะครับมาหาต้นไม้ที่จะ เตรียมไปเปลี่ยนกระถางนะครับเพื่อจะแบ่งปันใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับมานำต้นไม้สวยๆไปเลี้ยงนะครับไปปลูกไปประดับบ้าน ได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ราคาต้นไม้ก็ไม่แพงมาก ก็สามารถที่จะหาต้นสวยๆนะครับไป ปลูกได้ หลายๆต้นเลยนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านส่วนเรื่องราคาอะไรยังไงนะครับถ้าใครสนใจก็ค่อยทักมาพูดคุยกัน อีกทีก็ได้นะครับ หรือใครมีปัญหามีข้อสงสัย อยากสอบถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านปลูกต้นไม้ด้วยความรักนะครับก็จะมีความสุขในการปลูกต้นไม้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ